ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลลี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi สาระดีดี สำหรับภาพนี้เพื่อนมองเห็นไหมคะ ภาพนี้ อ้าว ทำไมมืดแล้ววะ ภาพนี้มอง ภาพนี้กำลังสื่อความหมายว่า กำลังสื่อความหมายว่า บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ บางสิ่งบางอย่างเราก็รู้ ยกมือขึ้นชุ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 บางคนอยากพูดแต่ก็ไม่กล้าพูด บางคนจะพูดแต่ก็พูดไม่ตรงประเด็นใช่ไหมคะ วันนี้ชุชุชุเพราะว่าสิ่งที่เราไม่รู้ ไม่รู้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะว่าเมื่อวานเห็นไหม เนี่ยใกล้แล้วมันก็ซูสไปแล้วเมื่อวาน อยู่ดีก็ได้ทราบข่าวกำลัง Vivi ก็เตรียมกระเป๋าไปหมดแล้วนะคะ เตรียมกระเป๋าเพราะว่าจะบินวันที่สี่ใช่ไหมล่ะ แต่เมื่อวานได้รับข่าวจากเมืองไทยนะคะ การบินทุกๆรัฐบาลไทยเขาประกาศว่า ไปเราต้องไปชนวีเดนกลับมาอีกรอบแล้วต้องไปกักตัวเสียอารมณ์มากๆเลย ก็ไหนๆมันมันมันจะคืนตั๋วมันก็ไม่ทันแล้วค่ะ อีกอาทิตย์หน้านี้ก็บินแล้ว มันหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องไปทำจัดการยิ่งช่วงนี้ เวลามันรีบเร่งมันเข้าสู่คริสต์มาสทุกคนก็รีบเร่งทำงานรีบเร่งปิดบัญชีนู่นนี่นั่น รีบทำทุกอย่างให้มันเข้ากับเวลาแล้วก็เข้าปีใหม่ปั๊บก็จะบินเลย โอ้อุตส่าห์รอมาสองสามปีไม่ได้กลับบ้าน อุตส่าห์ว่าปีนี้เดี๋ยวกลับไป ตอนแรกก็ไปจองโรงแรมว่าหนึ่งวันเขาให้กักตัว ตอนนี้ข่าวด่วนมาแรงเมื่อวานนี้ค่ะ คิดว่าทั่วโลกเพื่อนๆก็คงทราบข่าวแล้วนะคะ เห็นไหม บางอย่างสิ่งที่เราไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ทุก เพราะว่ายิ่งโรคโควิดนี้มัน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 เปลี่ยนแปลงได้ทุกวันนะคะ เราต้องติดตามฟังข่าว สรุปว่าไปนี้ก็คงสงสัยจะได้กักตัวเจ็ดวันหรือสิบวัน เดี๋ยวยังไม่รู้แน่ชัดเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนโรงแรมให้เป็นเจ็ดวัน เบื่อหน่ายมากๆ เราหนึ่งเราต้อง Vivi กะว่าไปแล้วจะบินตรงไปบ้านเลยไง บินตรงไป ขอนแก่นไปหาครอบครัวมัน ตอนนี้ก็ต้องมากักตัวที่กรุงเทพหนึ่งเราก็ต้อง เสียค่าใช้จ่ายวุ่นวายขายกะปินะคะ ตอนนี้ก็ตกลงกันว่าจอง เปลี่ยนโรงแรมจอง ต้องไปกักตัวตามระเบียบที่เขากำหนดมานะคะโอ้ย เห็นไหม นี่แหละคือความหมายของข้อความว่า บางครั้งสิ่งที่เราไม่รู้มันเหมือนภาพภาพนี้สิ่งที่เราไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ทุกวินาที เปลี่ยนแปลงได้ บางทีเรานั่งอยู่ดีเออ ตอนแรกยกตัวอย่างว่าตอนแรกว่าจะไม่ไปเอาตอนแรกว่าก็จะไปก็เหมือนว่า วันนี้เราจะทำกับข้าวเหมือนกันค่ะ เมื่อวานทราบข่าวสดๆร้อนๆแทบ <sighs> ก็เลยมาตั้งสติว่าโอ้ย ต้องไปกักตัวที่กรุงเทพนะคะ ขนาดเราไปเนี่ย ก่อนเราจะบินเนี่ยเราก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนนะคะหนึ่งวันนะคะ วุ่นวายวุ่นวายขายกับวุ่นวุ่นวายขายปลาแดกปลาร้าขายปลาแดกก็ยังบ่วุ่นวายปานนี้เนาะ เบื่อ ทุกคนทั่วโลกเบื่อโลกนี้นะคะเมื่อไหร่จะหมดจะสิ้น สักทีนะคะเพื่อนๆ วันที่สามนี่ก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนไปเช็คต้องเอาใบ นู่นนี่นั่น คิดว่าเดี๋ยว พาสไทยต่อไม่ทันไปต่อเมืองไทยเขาก็บอกว่าใช้พาสสวิตบิน อันนี้ไปสวิตแอร์ไลน์ค่ะ นะคะเพื่อนเห็นไหม บางครั้งบางครั้งเราก็ต้อง ติดตามข่าวมันจะออกมาทุกวันเราอุตส่าห์ว่าปีนี้มันจะซาซาลงหน่อยจะจะบินออกก็ตอนแรกก็ว่าโอเคมกรากักตัวหนึ่งวัน เมื่อวานนี้ข่าวด่วนมาค่ะ ไม่ กอด ไม่กอด ใช่ เดเวิร์ดนิดนึงเดเวิร์ดมากต้องเปลี่ยน โรงแรมต้องวางแผนใหม่เพราะว่าจองจอง กะว่าลงกรุงเทพจะตรงไปขอนแก่นเลยไงคะบ้าน Vivi อยู่ขอนแก่นค่ะแต่นี้ต้องไปกักตัวที่กรุงเทพ ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอีกเพิ่ม เติมไปอีกโอ๊ยอุ๊ย พูดแล้วก็น่าเบื่อหน่ายโลกนี้ ทำให้ธุรกิจ ทั่วโลกวุ่นวายทำให้ คนนะคะ เฉพาะสองปีที่แล้วผลกระทบก็หนักหน่วงอยู่แล้วยัง ยังมาวุ่นวายนี่จะย่างเข้า ปีที่สามจำเป็นต้องไปก็เลยต้องไปเพราะว่ามัน มันเปลี่ยนอะไรไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าตั๋ว ครั้งปี ที่แล้วนะ ไทยแอร์เวย์ก็มาล้มมาจมอีกมัน ค่าตั๋วเครื่องบินก็ยังไม่ได้คืนปีนี้มา ก็ยังไม่ได้กักตัวอีก โอ้ย นะคะ เพื่อนๆ วุ่นวายขายกะปิจริงๆ นี่แหละเขาบอกว่า บางครั้งสิ่งที่เราไม่รู้ล่วงหน้า นะคะ มันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ทั่วทั่วโลกค่ะ ทั่วทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปได้กับเป็นไปได้ ทั่วเหมือนกันหมดทั่วโลกนะคะ นะคะ เป็นไปได้ มันเรา นะคะ เราก็ต้อง เดี๋ยวก็ต้องไปเช็คดำรงต่อไปนะคะเพื่อน เป็นไปได้เห็นไหม ฮอบบี้ Vivi อย่างเงี้ย แถมนะคะ เลิกพูดแล้วเรื่องซีเรียสเรื่องซีเรียสวุ่นวายได้รับข่าวเมื่อวานนี้ค่ะ อันนี้ hobby ตื่นขึ้นมาก็มาตัด เพื่อนๆอันนี้ hobby Vivi ชอบทำค่ะ ให้ไอเดียดีๆ แถมแถม นะกำลังนั่งตัดใบไม้เสียบ นะคะ ทำกินทำขายรวยนะคะ ใบไม้ต้นเล็กๆ ใบเก่าๆข้างล่างเราตัดออกตอนนี้ เมื่อก่อนมีใบเดียวอย่างนี้ ก็ยังจะเสียบเป็นกระถางสองกระถาง อันนี้ก็ใช้ใบ ใช้ใบปลูกอะนะคะ เพื่อนๆอย่าลงไปทำนะคะ ช่วงนี้ยุคโควิด สำหรับคนรักต้นไม้ชอบทำ เห็นไหม ทำขาย กระปุกกระปิก ตัดใบ เห็นไหมคะ Vivi ชอบทำพวกด้านนี้ค่ะ จะไปเปิด hobby อยู่นี่ เปิด ร้านนะคะ อันนี้ก็ตัดใบ ตัดใบ ตัดใบนะคะเพื่อน ตัดใบปลูก Vivi เป็นคนคนมือเขียว คนมือเย็นใช่ไหม ทำอะไรก็ ปลูกต้นไม้เสียบลงไปเฉยๆก็งอกงามนะคะ อันต้นนี้ จากใบนะคะ อย่าลืมไปทำขายนะ ยุคโควิด ตัดใบเสียบ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะเพื่อน ใบเนี้ยใบ ใบ คนๆนี่ บางเงินไหล นองทองไหลมาเห็นไหม ต้องตัดตัดแล้วเอามาเสียบลงกระถางก็ยาว เขาก็จะยาวยาวตัดออกมานี่ ตัดนี้ก็เสียบลง นะคะ ให้ไอเดียดีดีดูสิ เสียบยาวไหมล่ะ ยาวไหมล่ะ ทำเป็นไม้ประดับ นี่แหละจากต้นนี้แหละค่ะ สาระดีดีใบช่อง Vivi ไทยสวิชอบทำ อันนี้ต้นหนาวเข้ามาในบ้านดูสิยาวไหมยาวไหม ยาวนะ ชอบทำนะคะ ต้นเก่าวิก็ไม่ทิ้งนะนะกำลังงอก นะคะโอ้ยก็ นะคะเพื่อนๆได้รับทราบข่าวเมื่อวานนี้ค่ะ วุ่นวายขายกับปีรีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกำลังเตรียมตัว Vivi บินวันที่สี่ค่ะต้องไปกักตัวที่กรุงเทพอีก วุ่นวายจริงๆเลยนะ